สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลังเสร็จสิ้นทำบุญเลี้ยงเพลพระสงฆ์9รูปเนื่องในโอกาสครบรอบวันก่อตั้งพรรคครบ 16 ปีของพรรคเพื่อไทย โดยกล่าวถึงอาการของนายทักษิณชินวัตรว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางคุณพ่อได้มีการผ่าตัดมาส่วนอาการต่างๆนั้นอยากให้เป็นหน้าที่ของคุณหมอในการอธิบายช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงกำลังฟื้นฟู ส่วนเรื่องของการพักโทษทางเราได้มีการศึกษาเรื่องกฎหมายเพราะในขณะนี้คุณพ่อร่างกายไม่แข็งแรงจะมีโอกาสพักอยู่ที่บ้านหรือไม่ส่วนตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ ส่วนผู้สื่อข่าวถามว่าเงื่อนไขจะมีการติด1ใน3หรือ6เดือนเมื่อครบเงื่อนไขจะมีการดำเนินการพักโทษหรือไม่นางสาวแพทองธารได้ตอบว่าตอนนี้ขอดูเรื่องความเหมาะสมแต่ทางครอบครัวก็มีการพิจารณาเรื่องนี้ไว้เช่นกันและในตอนนี้เรื่องของคดีหลังจากคุณพ่อได้รับพระราชทานอภัยโทษก็ไม่มีคดีอะไรเพิ่มเติมอีกแล้ว เมื่อถามถึงกรณีนายทักษิณจะถูกแจ้งความเอาผิดมาตรา 112 จากการให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศเมื่อปีพ.ศ. 2558 ที่ผ่านมานางสาวแพทองธารกล่าวว่าความจริงเรื่องนี้ไม่มีประเด็นอะไรอีกแล้วเป็นความเข้าใจผิดกันแต่ในเรื่องของรูปคืออดีตตนไม่ขอพูดดีกว่าและในขณะนี้ในส่วนหนึ่งของนายทักษิณได้รับพระราชทานอภัยโทษทุกอย่างเหลือโทษ1ปีและไม่ได้มีโทษอะไรค้างอีกแล้ว สำหรับวันนี้ได้มีโอกาสร่วมทำบุญพรรคขณะนี้พรรคเพื่อไทยผ่านอะไรมามากมายตลอดเวลา 16 ปีทั้งโดนยุบพรรคทุกคนมีความเข้มแข็งและหลายคนประสบความสำเร็จ และพรรคทุกวันนี้สามารถทำนโยบายเพื่อประชาชนก็เชื่อว่าตัวพรรคก็ต้องมีความสำเร็จเช่นกันส่วนตนเองในตอนนี้ได้เป็นคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เริ่มงานและพร้อมที่จะเริ่มงานทันทีเมื่อมีการคิกออฟ และตัวเองคิดว่าคงมีโอกาสเข้าไปทำงานในทำเนียบรัฐบาลซึ่งล่าสุดตนได้เข้าไปที่ทำเนียบสมัยคุณพ่อเป็นนายกที่ตนยังเป็นเด็กถ้าเข้าไปอีกรอบก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นแบบเดิมหรือไม่ ในขณะนี้พรรคยังไม่มีข้อสรุปแต่ตนเองก็พร้อมจะทำงานเพื่อพรรคแม้ว่าจะไม่มีตำแหน่งก็ตามและถ้ามีคนที่เหมาะสมกว่าได้ทำงานดีกว่าตนเองก็พร้อมที่จะหลีกทางให้แต่ถ้าพรรคเชื่อว่าตนเองทำงานได้ดีที่สุดตนก็จะพร้อมเช่นกัน สุดท้ายนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เรามาอัปเดตข่าวสารอะไรก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะ